คำถามต่อมาเขาถามว่า ไม่รู้ตอบได้ป่ะนะเขาถามว่า ราคาณตอนนี้ของDOHOMEเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนไหมครับ หรือจะไม่ตอบ
คือขอตอบแบบนี้ดีกว่าเบิร์ต
ครับ
พี่ตอบว่า ราคาหุ้นนะเบิร์ต ราคาจังหวะซื้อเนี่ยมันแล้วแต่ความพอใจ ของคนซื้อกับความพอใจความเสี่ยง และผลตอบแทนในอนาคต
อืม
แต่ละคนเนี่ยมีจุดที่เรากลัวความเสี่ยง คาดหวังผลตอบแทนไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นพี่ลองถามเบิร์ดนะครับ สมมุติว่าราคาหุ้นตอนนี้ไม่เอาDOHOMEนะเอาตัวไหนก็ได้นะครับ ราคาหุ้น A นะ หุ้น A ราคาตรงเนี้ย10 บาท นะ
อืม
มี upside 100% upside 100% แต่ downside อ่ะ
อืม
40% เบิร์ดซื้อไหมครับ
ก็ดูน่าลังเลว่ะ <chuckles>
ไม่เป็นไรครับก็ตั้งใจให้ลังเลอยู่
ยัง ลังเลเลยแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเอาแล้วเนี่ย <chuckles>
เอาตอนนี้ตัดสินใจมาเลย
ยังดีกว่า
โอเคนะ พี่ถามต่อครับพี่ถามใหม่นะ ถ้าสมมุติว่าหุ้น
อืม
A เหมือนเดิมนะเบิร์ดนะพี่ตามพี่นะมี upside ครับ5เด้ง คิดดีๆนะคิดดีๆนะน้อง
อืม
มี upside 5เด้งโอ้ 500% เบิร์ด
อืม
500% แต่มี downside 90% ซื้อไหมครับ
ก็ไม่เอาดีกว่า <chuckles>
เห็นไหมว่า Key Point เนี่ยเบิร์ตจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันอยู่ที่แต่ละคนจริงๆบางคนเนี่ยก็จะมีการแบ่งพอร์ตก็ได้ใช่ไหมครับเบิร์ตถูกไหมถ้าเขาบอกว่าเฮ้ย5เด้งมันก็คุ้มนะเว้ยแต่ว่าแหมแต่
อืม เออๆ
downside 90% น่ะถ้าซื้อด้วยเงินทั้งพอร์ตเนี่ย all in เนี่ยเราเจ๊งได้เลยนะหมดตูดเลยนะ
อืมๆเออนั่นแหละที่กลัวอืมๆ
ถูกต้องเขาอาจจะแบ่งเงินก็ได้ซื้อ 10%
อืม
เบิร์ตเห็นภาพว่า มันคือราคาตรงนี้มันแล้วแต่เลยว่าเราอ่ะมีมุมมองยังไงกับเขาอนาคตเราเห็นภาพชัดเป็นยังไงความเสี่ยง downside risk เป็นยังไงบ้างประมาณนี้มันแล้วแต่มากๆเลยนั้นเรื่องนี้เรียนตามตรงนะครับคำถามนี้มันตอบตรงๆไม่ได้อยู่แล้วว่าอ๋อซื้อได้เลยครับขายได้เลยครับไม่ได้อยู่แล้ว มันแล้วแต่ว่าแล้วเรามองเห็นภาพเขาไกลแค่ไหนพี่บอกเลยเบิร์ตว่า ถ้าเรานะขออนุญาตพูดถึงคำถามนี้เลยนะครับ คำถามนี้ที่ถามมาเนี่ยพี่เข้าใจคำถามนะน้องมากๆเลยนะครับ แล้วต้องขอโทษจริงๆที่ต้องตอบแบบนี้นะแต่มันเป็นคำตอบที่พี่คิดว่าดีที่สุดกับคนถามแล้ว
อืม
คำถามนี้ถามออกมาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอะ มองไม่เห็นภาพอนาคตของบริษัทที่ชัด และมองไม่เห็น downside ที่ชัดเช่นเดียวกัน คำถามนี้ก็เลยเกิดขึ้น
อืม
ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าภาพเนี่ยมันชัดทั้งขาขึ้นและขาลงเนี่ยครับคำถามนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด พี่พูดถูกไหม น้องสามารถที่จะประเมินความเสี่ยงได้ด้วยตัวเองว่าเฮ้ยเรารับความเสี่ยงได้แค่นี้ว่ะ
อืม
ราคาเนี้ยเราซื้อแล้ว เฮ้ยความเสี่ยงนี้มากเกินไปว่ะกว่าที่เราจะรับได้ว่ะ เราไม่ซื้อดีกว่า
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม
นี่บอกว่าความเสี่ยงกับผลตอบแทนอ่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลมากๆคำถามหนึ่งที่ ไม่ชอบตอบมากๆก็คือคำถามพวกนี้แหละ คือเหตุผลเพราะว่ามันแต่ละคนมันรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน
อ้าวถ้างั้นสมมุติเขาถามว่า
ไม่เท่ากันเลย
แล้วตอนนี้DOHOME
Upside เท่าไหร่ downside เท่าไหร่
downside เออ ซึ่งก็ดูไอ้นี่ไปนะ
<clears throat> อันนี้ก็ไม่ตอบเหมือนกันใช่
อืม
คือเหตุผลที่ไม่ตอบเนี่ยเป็นเพราะว่า เบิร์ต การลงทุนเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ข้อมูลด้วยตัวคุณเอง คุณจะยืมจมูกคนอื่นหายใจตลอดชีวิตไม่ได้ ถามว่าทำไมถึงไม่ตอบถามว่ารู้ไหมรู้แต่ถามว่าตอบไหมไม่ตอบเหตุผลเพราะอะไรพี่ถามว่าถ้าวันนี้
อืม
เหตุการณ์มันเป็นแบบเนี้ยวันเนี้ยพี่ตอบได้ว่าอ๋อสมมตินะหุ้น A ตอนนี้ upside 100% downside 20% น่าซื้อมากเลยครับ
อืม
แต่พี่ถามต่อสัปดาห์หน้ามันมี factor ใหม่เข้ามาได้ไหมมีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้นได้ไหม ที่มีผลต่อธุรกิจอ่ะมีได้ไหมครับ
อืม อืมได้
มีได้พี่ถามว่าถ้ามันมีได้แล้วมีผลต่อธุรกิจด้วยนะเบิร์ตนะอาจจะทั้งข้อดีและข้อเสียก็ได้ทำให้ upside หรือ downside เปลี่ยนได้ไหมครับ
อืมเปลี่ยนอืม
พี่ถามว่าแล้วน้องต้องถามพี่ทุกอาทิตย์เหรอ
<chuckles>
ถูกต้องไหม แล้วพี่มีหน้าที่ต้องมาตอบคำถามนี้ทุกอาทิตย์เหรอมันก็คงไม่ใช่ปะใช่ไหม
อืม อืม
เพราะแต่ละคนมันก็ พูดตรงนะมันเราทำงานหนักมาเราก็แอบห่วงนิดนึงนะเบิร์ตนี่พูดตรงๆนะครับเราก็แอบห่วงนิดนึงนะว่าโอ้เราทำงานหนักมาเราก็
อืม
<clears throat> อยากใช้ข้อมูลนั้นของเราอะนะครับข้อที่1ข้อที่2เนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรกับน้องเลย ไม่มีประโยชน์เลย Give you a fish you eat for a day teach you to fish you eat for a lifetime นะครับ พี่ให้ปลาคุณ1ตัวคุณกินได้แค่วันเดียวอะวันพรุ่งนี้คุณก็ต้องขอปลาพี่ใหม่แล้ว แต่ถ้าพี่สอนให้คุณหาปลาเองได้นะครับดังนั้นนะครับพี่พูดตรงนะน้องกับคำถามนี้นะมาเรียนเถอะ
อืม อืม
ตอบด้วยความจริงใจที่สุดนะ มาเรียนเถอะค่าคอร์สอะไม่ได้แพงหรอกถ้าเทียบกับสิ่งที่น้องสามารถที่จะเอาไปหาปลากินเองได้ทั้งชีวิตอะ
อืม
ไม่แพงหรอก
อืม
ครับ
เห็นด้วย อืม อ่ะโอเค